ครับวันนี้ ผมมารีวิวนะครับมารีวิว อวนลากนะครับอวนลากอวนเข็นนะครับนี่นะครับ3เซนนะครับเบอร์25ลึก75นะครับ เป็นสินค้ายอดนิยมของร้านนะครับตาขนาด3เซนเบอร์25ลึก75นะครับตานี้นะครับขายดีที่สุดนะครับในบรรดาอวนลากทั้งหมดที่เราขายไปนะครับนะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ 0823988841 นะครับนี่ ผมมาดเองเดี๋ยวผมตอบเองมาดเองตอบเองขายเองนะครับใช้เอง ติดต่อมาได้ครับผมเดี๋ยวเนี่ยเอามาดูใกล้ๆก่อนนะครับนี่ นี่นะครับมัดแล้วก็หัวนี้นะครับตีนล่างผมจะนี่ผมเปลี่ยนมาใช้ด้ายสีดำนะครับนะ นี่ข้างบนเป็นสีขาวแต่ว่า ด้ายเป็นด้ายไนลอนเหมือนกันนะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่ว่า ผมเปลี่ยนแค่สีนะครับแต่รู้สึกว่าสีดำนี่จะเหนียวกว่านะครับนะเพราะว่าสีดำมันจะแพงกว่านะครับแพงกว่าประมาณ9บาทนะครับหลอดหนึ่ง9บาทนะครับโอเค นี่ครับสวยงาม